ครับ ครับสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนรักนักตกปลาครับ มื้อนี้ผมก็สิมารีวิวเก้าอี้ตกปลาชิงหลิว กล่องชิงหลิว ให้เบิ่งครับ กล่องก็ประมาณนี้ครับ ว่างๆก็เฮ็ดเล่นไปครับ พอดีเก้าอี้ตกชิงหลิวผมมันขาดครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดเป็นกล่องครับ กล่องอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับภายนอก ภายนอกก็เฮ็ดประมาณนี้ครับ ครับผมก็สิพาไปเบิ่งอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมติดตั้งทางนอกนะครับ นี่ก็เป็นกล่องใส่เหยื่อครับ กระป๋องใส่เหยื่อครับ ใส่ไฮเกรดใส่นั่นนะครับ อีกกระป๋องหนึ่งก็เป็นกระป๋องใส่ไส้เดือนครับ ใส่ไส้เดือน ใส่กุ้ง ใส่อาหารปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์ครับ ที่จับโทรศัพท์ ที่วางขวด วางกระป๋องครับ อันที่เป็นไม้ครับ เบาะนั่งครับ เบาะนั่งก็ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทครับ ทางหลังก็จะเป็นที่เก็บ กล่องทุ่นครับ กล่องทุ่นชิงหลิวนะครับ ด้านข้างฝั่งทางนี้ก็เป็น ที่เก็บชุดอุปกรณ์สายหน้าครับ ที่วางคันครับ ครับผมก็สิพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ ทางในก็เป็น ที่เก็บอุปกรณ์ครับ เก็บเหยื่อเก็บหยังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บอุปกรณ์ชิงหลิวครับ อุปกรณ์จุดตายหน้านะครับ ทางในก็จะเป็น ที่วางใส่เหยื่อครับ กล่องใส่เหยื่อ ทางขวามือก็จะเป็น สายเซฟครับ อยู่ตรงกลางก็เป็นพวกหัวเชื้อพวกตัวกินนั่นนะครับ ทางหลังก็จะเป็นกล่องครับ กระป๋อง ถังน้ำ ถังน้ำแข็งครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ ปิดฝาแล้วก็ วางเบาะก็นั่งได้เลยครับ ภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ทางนอกก็ นะครับ ขาก็ปรับได้นะครับ ปรับตามสภาพ พื้นที่เลยครับ ครับผม ถ้าเบิ่งแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่ครับ สวัสดีครับผม
Are you ready?